แต่7 วิเหรอ
คิรัวตัวใหม่ก็ มาดู
7 วินี่ช้ามาก
อีโว คิรัว โอ้โห 10% attack
พาราเฮ้ยติดช้า
paralyze
อะไรซิดเหรอใช่เหรอ
ติดช้าเพื่อน
ไอ
เชี่ย
โยโย่อันหนึ่งนะ
damage บวก50%
ไป
ใช้โยโย่อันเดียวด้วยอะ
จี
น่า
ขี้โกงอะไอ้เหี้ย
ตัวตึงของ patch นี้ก็น่าจะกรไงแค่คิรัวนะว่า 100% เลยไป
แบบ one shot เลยปะก่อนอ่ะ
เฮ้ยเธอ
โป้ง 10 ล้านอะไรเงี้ย
ก็เลยแบบไอ้เหี้ยกด skill แบบ
มึงไม่คราฟของรอเหรอ
ครับทำไมอ่ะไอ้เฮียค่อยครับตอนมีกูไม่เหมือนไอ้เฮียเอ็มนะไอ้เฮีย
ยังไงก็ต้องเก็บปลาอะไรไอ้เหี้ย
<laughs> ค่าของรู้ๆเลยสัส
ครับผมรู้ยังไม่ทันได้รู้เลย
จะสูงไม่ได้
ไอ้เหี้ยหลอนเกินไปเปล่า
เฮ้ยโหเอฟเฟกต์สูงกันนะ เชง
ไหนอ่ะ
ช่วย
เอฟเฟกต์อะไร
แซงแซงแซงก็สปีดไง
ไหน โอ้กระตุกไอ้เหี้ยกระตุกเหี้ยอะไรขนาดนี้
แซงก็สปีด
สวยนะแต่ดูโง่ไปหน่อย
เฮ้ยไอ้นี่สามทหารเสือเชียแดง
เอ้ยเข้าไป
อันนี้ชื่อด่านอะไรอ่ะ
ไปเออ
ไป
อ่านก่อน The Rage
ขีรัว ไอ้ท่ายืมเท่เหมือนกันนะ
ไหนอะกูไม่เห็น
ยืนแอค
นี่มือลงกางเกง
อ๋อลงกระเป๋าไอ้ลงเกง เชี่ยยิงโคตรแอคเลยว่ะไอ้สัส
แต่ไม่มีโพสต์
ร่างโดนร้อน
เรา7 บาทอยู่เนาะ
มา ขีรัวรีบกดรีบกดรีบกด
ใช่เฮ้ยยังโหลดไม่เสร็จเลยไอ้เหี้ย
เอาไม่ทุกตัวเจอกันเฮีย
ไอ้เหี้ยงั้นก็ฟังแบบสู้ๆนะ ฟังแบบสู้ๆ
โอ้โหเฮียปาไม่สู้กูคงไม่มาอยู่จุดนี้บอกเลย
โอ้
ลง infinite รัวๆวะ ไอ้เหี้ยแล้วสรุปข่าว infinite คือเหี้ยสัตว์สงสัยวะ
ฮิสุกะแหละ
ไอ้ข้าวคิซุกะก็คิซุกะแหละเฮีย
เดาๆไปก่อน ฮะ
คนหนึ่ง
แจนเหรอนะโนบิตะเหรอ
เออ โนบิตะหน้า
ใครชนะได้เป็น ใครชนะได้เป็นโดเรมอนนะ แล้วไม่มีใครลงตัวอะไรกันเลยอ่ะ
กูต้องลงไอ้เหี้ยไป
อ๋อขีดจำกัดมันเป็น90แล้วนี่หว่าลืมไปเลย
เปิดเอฟเฟกต์ก่อน
ก็ขีดจำกัดไป 90 แล้ว
โอ้ยเฮียสตาร์ขึ้นมาเวลหนึ่งมาตี 1,600แล้ววะตอนแรก 1,500
โอ้ เฮียสตาร์นี่น่าจะตึงสุดแล้วล่ะไอ้เฮียกูว่า โกงเกินอ่ะเข้าขั้นขี้โกงแล้วอ่ะไอ้เหี้ยจังหวะเนี้ย
มึงลงต้นเกมให้กูหน่อยดิ ขี้เกียจลงสตาร์ค ลงคิโลเลย
เอาดิกูบอกแล้วมึงก็ลงแค่ตัวที่มึงจะเล่นอ่ะมึงเอาตามมึงออกไม่ดีครับ จะได้ลองตัว
ช่วยเล่นเอง
เดี๋ยวพวกกูกันข้างหลังให้ก็ได้
วางข้างหน้าแล้วอะ
เออนั่นแหละวางข้างหน้าไว้มันเนี่ย นั่นก็แค่ดู skill ตัว
อ๋อมันปิดเอฟเฟกต์เพื่อได้นี่หว่าโอเค
กูจะเปิดเอฟเฟกต์เนี่ยเนี่ยไปดูของเพื่อนกูเนี่ย
ไม่ไม่ถึงของเขตอะ
ในที่รัว
ยังไม่ได้วาง เอาวางเลยก็ได้นะ
ถ้าวาง1,600
1,600ค่าวางแพงอยู่นะ
เข้าสตาร์กเลย เฮ้ยมึงวางตรงให้กูไข่ซากุระออกวะ
ขายเอากันนะขายเอากันสมมติละ
ใครซากุระออกก่อน
7 วิ
damage 122 7
อุ้ยโอ้โหวงปะแต่ตายที่ผ่านเลยเมื่อกี้เนี่ย
เป็นวงแบบ
ตีไกลกว่าปีโต้แต่ตีเบากว่าปีโต้
ตี 7วินะ
มันยังไม่ติดเอฟเฟกต์อะไรนะ เฮ้ยกูว่าไอ้เหี้ยก่อนนี่ไอ้เหี้ยคิโรนี่มาทรงเดียวกับไอ้นี่ปะเนี่ย
ยังไม่ติด
ทรงเดียวกับไอ้เหี้ยไอ้คาตา
ตรงสายอ่ะ
พี่วะ
กุริอ่ะ
อ๋อ
อ๋อตรงนั้นเหรอ
ติดสถานะเหรอ
เออเพราะมันใช้ชื่อพาราไลซิสเหมือนที่ไอ้เหี้ยคาตากุริมันใช้คำว่าโดอะ ที่มันจะเพิ่มเอฟเฟกต์ไอ้เหี้ย
อืม
slow มา
กูก็ว่าน่าจะตรงนั้นแหละเพื่อน
เป็นตัวสถานะ
แต่มันอัพเพลงเว้ยไอ้เหี้ยควรจะดี
ไม่รู้อ่ะ50 attack อ่ะ50 attack เลยนะเว้ยมันไม่น่าจะโง่แบบมันไม่น่าจะโง่เกินไปมั้งน่า
เออแต่มัน50 attack เลยนะเว้ยเออ
แล้วของ
จะเก่ง
คาตาโคริเพิ่มกี่แท็ก
30มั้ง30มันก็20นั่นแหละ แต่มันกากมากคาตาเอาไว้ใช้มันเป็นตัวเงื่อนไขอ่ะ
มันเอา แค่ slow อ่ะมันเป็นแค่ slow อ่ะ
ตัวนี้ตัวตีติดชา เป็นยังไงวะ
ติด
ที่ชาก็น่าจะหยุดเลยปะถ้าชาเวลาคนเราชามันเป็นไงวะ
ชะงักชะงักหรือเปล่า
เวลาคนเราชาเป็นไงอ่ะ
คนเราชาแล้วก็ชา
ชะงักชะงักอะ
อืมนั่นแหละอะไรวะ
เดินเดินได้นิดนึงแล้วหยุดเดินได้นิดนึงแล้วหยุด
2,000 damage 203 แล้วก็ตีเท่าเดิมแล้วก็ระยะเพิ่มอีกหนึ่ง เฮ้ยกูไปวางข้างหน้าดีกว่ามั้งเนี่ยไอ้เหี้ยเดี๋ยวพวกมึงน่าจะระเบิดทุกอย่างทิ้ง
กูบอกเลย
ไม่หรอก
ถ้าตีเป็นไงวะดูแบบ
เป็นพุ่งไปอ่ะ
เราดูท่าตี
พุ่งแบบ
มันพุ่งไปแบบไฟฟ้าเยอะมากอ่ะ
เหมือนปานสายฟ้า
เออ
นัสนี
ใช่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 อ่ะ
วางได้กี่ตัววะ
เออกี่ตัวที่เอปิโตเมื่อกี้ก็ไม่ได้ดูนะว่าจะอะไรกี่ตัว
ปิโตวางได้4กิโลวางได้น่าจะ3โอ้ย4ว่ะ4 4 4วางได้4
โอ้ยเฮียเอาแค่ตัวเดียวพอเพื่อนไอสัตว์หลายตัวแสบตา
จริง
โอ้แสงสีฟ้าเต็มเลยอ่ะยังใส่ไปหรอก
ใช้ออฟตัสสี่
ออฟตัสต้องเข้าแล้ว
2,000อ่ะ2,500 damage 254พวกมึงต้องตีเร็วมากๆแน่เลยวะ
ใส่ ใส่โค้ดเบนิเฟอร์แล้ว 100%
ตีเร็วเป็น 6.5 แล้วแล้วก็เพิ่มระยะอีก2ต่อไปเปลี่ยนท่า Thunderbolt damage กลายเป็น355แล้วก็ตีไว 6.5 แล้วก็เพิ่มระยะ1
อย่าลืมนะฮะสปอนเซอร์ออฟตัสฮะ
เฮ้ย อะไรวะนะ
ลด 100%อะไรอย่างงี้ป่ะ
ขาย เป็น กระโดดขึ้นฟ้าเดี๋ยวนะ
เดี๋ยว
อันนี้กระโดดขึ้นฟ้าแล้วก็ยิงลงมา
แล้วก็ปล่อยสายฟ้าเหมือน
โดดขึ้นมาแล้วก็
คุ้นๆนะเหมือนของโบลี่เลย
โดดลงมาทุบกันเหรอ
เออ
ไม่กระโดดขึ้นฟ้าแล้วปล่อยลำแสงไฟฟ้านี่ ไม่ติดเลย
กดสเปกเตอร์ไม่ได้อ่ะไอ้เหี้ยอยากเห็นว่ะ
เออ
4,500 damage 406แล้วก็ตีไว้6 วิเริ่มลด
ปล่อยออกจากมือไง
แล้วก็เพิ่มระยะอีกหนึ่ง มันเริ่มตีเร็วขึ้นเรื่อยๆว่ะ
ตีเร็วขึ้นเรื่อย
5,500 damage 508แล้วก็ตีเป็น 5.5 แล้วก็เพิ่มระยะอีกหนึ่ง
ๆไหนวะ
ต่อไป 6,500 damage เป็น610 แล้วก็
เย็ดแม่
ตีไว้ 5.5 แล้วก็เพิ่มระยะอีกหนึ่ง
อยากปิดเอฟเฟกต์ตัวหอกเลยไอ้เหี้ย
นี่ท่าสุดท้ายละหน้าท่าสุดท้าย God Speed Whirlwind
โอ้
813แล้วก็ตี5วิแล้วก็ระยะเพิ่มอีกหนึ่ง
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้โอ้โอ้
กี่ฮิตวะ
อะไรอะไรกูยังไม่เห็นอะไรเลย อ๋อ กุ้งลายลายทีอ่ะ
อุ้ยไรฮิตอยู่
กุ้งลายฮิตอ่ะ
ตี5วิ
กี่ฮิตวะ5-6 ฮิตเลยมั้งน่ะ
เดี๋ยวดูอ่ะ1 2 3 4 5โอ้โหคิดว่านะ เอาใหม่ดิ
น่าจะ5-6
กี่ฮิตวะ
1โอ้
ดูไม่ออกเลยเหี้ย
เอาใหม่
ทุกคนตั้งคำถามเดียวกันคือกี่ฮิตวะ
มึงก็ดูอันที่มันเลขละหมิ่นน้อยๆอ่ะอันนั้นแหละ
ไม่ใช่กลัวสเปกเต้นจังเลย
เอาไอ้เหี้ย โอ้ยอูริวไม่ก็ยิงไกลอีกเหี้ยยิงเข้าไปในบ้านเขาเลยสัตว์ไม่ได้ตีเลย
โอ้โห สเปกเต้นแล้วแม่ง warp แบบ warp รัวๆไอ้เหี้ยดูไม่รู้เรื่องเลย
<laughs>
มันพุ่งครั้งหนึ่งก็น่าจะตีครั้งหนึ่งปะ
1 2 3 4 5 5ไม่ก็ 6อ่ะ
ห้า เออกูว่าห้า
เดี๋ยวว่าตอนนั้นที่มันตีไข่กูเห็นมันเหลือหนึ่งอ่ะ
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย
เอาใหม่1
เออ
2 3 4เนี่ยเกิน4อย่างแล้วเกิน4แน่ๆเนี่ยดูดิ
ยังไงให้มันชัดๆไว้ไอ้เหี้ย ให้กูขายไหม
ก็ง่ายๆนะก็คือขายโอริวออกก่อนนะแต่เนี่ย
1 2 3 1 2 3 4 5 5
เออมันก็ห้าปะ
1โอ้โหเว็บแม่งขี้เข้าไปไม่ต้องดูเลยเฮีย อัพต่อไป 12,500แล้วก็
<laughs>
damage 1,016แล้วก็ตี 4.5
ไอเชียอัพมาดิ
ตันละ 4.5
โอ้4.5ก็เร็วนะเป็นตัวที่ค่อนข้างเร็ว
ตี 1,000 อ่ะ
แต่มันเป็นหลายฮิตไงเพื่อน
เฮ้ยไอ้เหี้ยมันดูไม่ใช่ท่ากูว่านะเดี๋ยวก่อนนะ ว่า
อะไร
อัพร่างมันไปอ่ะมันไม่ได้เปลี่ยนท่าเพราะว่า มันชื่อ Whirlwind อยู่แล้วเว้ยไปเปลี่ยนท่าไปอัพร่างมันก็เพิ่มเป็นน่าติด status
พันไรสิ
paralysis เฉยๆแล้วก็เพิ่ม
เออ
damage
โอ้แต่ damage แม่งบวก50เลยเนาะ
เอาเบื้องต้นก่อนนะว่าเบื้องต้นอ่ะอันนี้น่าจะร่างสุดท้ายแล้วมันก็จะตี
ก็ไม่รู้
4.5 แล้วก็เพิ่ม damage อีก50ข้างบน
คิดรวมมันไม่มีร่างอะไรมากกว่านี้อยู่แล้วไอ้
แต่น้ำน่าจะติดตึงแน่เลย
เนี่ยน่าท่าสุดท้ายแล้วมั้งว่ามันไม่น่าเพิ่มท่าใหม่
เห็นละ
โอ้แสบตา
วางสตาร์
ไอ้เหี้ย แสบตาไม่ไหว
ถ้ามันดูโง่จังวะโอ้ยไม่โง่เลยนี่หว่าก็เทอยู่
ถ้ามันเท่มันแบบปุ๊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 บ
ฟับฟับ ไอ้เหี้ยผิดโอ้ fuck
อุ้ย
ก็ประมาณนั้นวางได้4ตัว 4.5 ตีเร็วอยู่นะถ้ามันเวลสุดท้ายถ้ามันเวล80 กูว่า
อืม
damage มันน่าจะโอ้โห
ไอ้คาวเอฟวีจีอ่ะคือรูปตัวตลก ก็นั่นแหละไอ้เหี้ยตัวตลก
ฮิโซกะ
ที่สุดไก่แล้วล่ะ ก็อัปเดตน่าจะมีเนเทโล ไอ้เหี้ยไค
ก็
กอน KILLUA แล้วก็อะไรนะตัวอะไรนะ อ๋อปิโต้ครบ5ตัว
ปิโต้
กูว่าถ้าเกิดเป็นของแรกให้ของอีโวไว้แรกเนี้ยอาจจะเหมือนของไอ้อุราฮาระ limited
มันไม่มีเว้ย
เหมือนกัน
มันไม่มีให้แลกไอตัวนั้นอะที่อยู่ตรงนั้นที่รับปล่อย quest อะกัน
ก็มีคาวเอพีจีไง
มีไง
มันมีคายเฟจี้มันคือตัวพิเศษเฉยๆไง
คาวเอพีจีเป็นตัวเหรอ
เป็นตัวพวกตัวคาเฟจี้อะ100อะ เฮ้ย
มันแปลว่ารูปปั้นตัวตลกนะ
ถูกแล้ว
คาวเอฟ
มันอาจจะเป็น
จี
ฮิซุกะปะวะ
คือของ
ไม่รู้อีก
งั้นอย่าบอกว่าอัปเดตนี้ไม่มีตัว
ก็ต้องมีญี่ปุ่นดิ
secret มาแล้วก็เป็นแค่นั้นนะหมายถึงว่า
กูไม่รู้ว่าทางนั้นไหนเฮีย
ก็ไม่ชัวร์
ก็อาจจะเป็นแบบที่มึงบอกก็ได้ไม่รู้ว่าต้องรอดูก่อนต้องรอแรกมาดูก่อนอ่ะ
ไม่ใช่เลดแอน
เดสแอน
มดโกด
อ๋อตัวแดงๆเนี่ยเฮ้ยแล้วก็จะกลายร่างปะ
ไอ้ตัวแดงนี่ไงที่มันกลายร่างได้เออน่าจะมีกลายร่างปะวะ
เป็นม้ายึดม้า
โหถึกชิบหายไอ้เหี้ย
ศึกษา
เรือเท่าไหร่ 260,000ไอ้สัตว์เริ่มต้น
200,000 <coughs> แล้วแม่งเกาะมันจะโดน
กล่อง
damage น้อยลง 30% นะ เฮียเกาะ
โคตรรำคาญเกาะเลยไอ้ยิดแม่
ปิดเอฟเฟกต์ก่อนเฮียแสบตา ก็ประมาณนี้ หรืออุ้ยเฮ้
เฮ้ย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 
ย
โอ้ยสายวิ่ง
แว้นไอ้เฮียกระจอกสัตว์
แงน
ข้าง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 ไอ้เหี้ยเลือดน้อยแล้วข้างโอ้เลือดน้อยแล้วข้าง
ทั้งเฮียอะไร
ข้างข้างเหี้ยอะไรอ่ะไอ้สัตว์
เจอกันตู้หน้าครับผม